เมื่อพรมแดนไม่ใช่เส้นแบ่งตายตัว ความไหลลื่นทางวัฒนธรรม ประเพณีของผู้คนรวมสายธารแห่งลำน้ำโขงมาผสานรวมกัน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า บึงกาฬ บอลิคำไซ จึงเป็นมากกว่าการคมนาคม แต่เป็นเครื่องมือการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยวของสองประเทศเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นสะพานที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสะพาน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนทั้งสองประเทศ
วันนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า ซึ่งเป็นสิริมงคลสูงสุดต่อประชาชนทั้งสองประเทศ และเป็นแรงบันดาลใจให้เราทั้งสองประเทศร่วมกันพัฒนาและทำรงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อไป สะพานแห่งนี้เกิดจากความร่วมมืออันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับสปป.ลาว ภายใต้วิสัยทัศน์ร่วมกัน ในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม บนพื้นฐานของมิตรภาพและความไว้วางใจที่ยั่งยืน รัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน โครงการนี้เริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จร่วมของกระทรวงคมนาคมของไทย และกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของสปป.ลาว สะพานแห่งนี้มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในหลายด้าน ทั้งเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว และด้านคมนาคม เชื่อมจังหวัดบึงกาฬกับแขวงบริคำไซ และต่อเนื่องไปถึงเวียดนามตอนกลาง ซึ่งจะช่วยยกระดับภูมิภาคอินโดจีนให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการค้าและคมนาคมสำคัญของภูมิภาค ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สะพานนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดน เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเข้าถึงตลาดใหม่ๆ และสร้างการลงทุนร่วมไทย ลาว เวียดนาม และจีน ด้านสังคมและวัฒนธรรม นี่คือเส้นทางแห่งมิตรภาพที่เชื่อมโยงผู้คน วิถีชีวิต และวัฒนธรรม ของสองแผ่นดินให้แน่นแฟ้นขึ้น และยังสะท้อนความร่วมมือของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน การเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจึงเป็นเส้นทางแห่งมิตรภาพเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าการศึกษาและวัฒนธรรม นำไปสู่ความรุ่งเรืองร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศในอนาคต
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า บึงกาฬ บอลิคำไซ จะช่วยเสริมบทบาทของทั้งไทยและสปป.ลาว ในการเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงการเดินทางและการขนส่งระหว่างภูมิภาค สร้างโอกาสและความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับทั้งสองประเทศได้อย่างยั่งยืน